เสียงนก เห็นได้ยินเสียงนกไหม ขี้เต็มบ้านน่ะ <laughs> ยังจะหันมามองอีก นู่นน่ะฝนตกแล้ว ไป ไปเถอะ เข้าบ้านไป ไปไหม ฝนตกด้วยนั่น แม่จะปิดหน้าต่างหน่อยฝนตก อ่ะมีหันหลังใส่ด้วย ไป หนึ่งนับ1 ถึง 10เอาไม่ไปไม่ไปก่อนเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เถอะ ไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย ใครไม่ไปก็อยู่นี่แหละ จับขึ้นรถไปขาย เออเอาหันก้นใส่เลย